หวีกระตุ้นรากผมมีจริงไหมช่วยให้ผมยาวเร็วจริงหรือเปล่า ต้องบอกก่อนนะครับว่าหลายคนเนี่ยเข้าใจผิดมากว่าการหวีผมบ่อยๆทำให้ผมยาวเร็วช่วยกระตุ้นให้ผมเนี่ยหนาแน่นขึ้น จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะครับต้องแยกก่อนระหว่างหวีกับที่นวดกระตุ้นหนังศีรษะครับหวีทำหน้าที่แค่หวีผมครับจริงๆการหวีผมเนี่ยถ้าบ่อยเกินไปเนี่ยอาจจะทำให้ผมขาดได้ง่ายด้วย และเกิดแรงเสียดสีเนี่ยทำให้เกล็ดผมมันเปิดและข้อ 2 ก็คือ การใช้แปรงซิลิโคนที่เป็นตุ่มหนามแหลมๆนะครับในการนวดกระตุ้นหนังศีรษะ อันเนี้ยจะสามารถกระตุ้นเลือดมาไหลเวียนที่หนังศีรษะมาเลี้ยงรากผมขึ้นได้ แต่ว่าให้ผลที่น้อยมากนะครับ อันเนี้ยผมไปดูมาจาก YouTube ของฝรั่งเลยนะครับที่เขาทดลองจริงนะครับใช้จริงมาในระยะเวลาเนี่ยประมาณ 6 เดือนนะฮะเขาบอกว่าผมขึ้นมาแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองถือว่าน้อยมากนะครับเมื่อเทียบรูปกันแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วที่นวดกระตุ้นหนังศีรษะสามารถช่วยได้เพียงเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากจะ boost เส้นผมอยากให้ผมหนาแน่นเร็วขึ้นเนี่ยผมแนะนำเป็นวิตามินดีกว่าครับพวกวิตามินและอาหารเสริมที่บำรุงรากผมเนี่ยจะช่วยให้เห็นผลและผมงอกและหนาแน่นไวเร็วกว่านะครับเพราะว่าผมเองก็กินอยู่นะฮะก็เลยเห็นผลก็เลยสามารถนำมาบอกเพื่อนๆได้นะครับที่ผมกินอยู่จะเป็นของ Ideal H นะครับแล้วก็คุณแม่กับแฟนเนี่ยก็ทานอยู่ด้วยก็เห็นผลนะครับว่าผมหนาขึ้นนะครับตัวนี้ก็เป็นสูตรที่ผมเนี่ยทดลองวิจัยคิดค้นขึ้นมาเองนะครับจนเห็นผลจึงนำออกมาจำหน่ายและแนะนำให้เพื่อนๆได้นะครับถ้าใครสนใจก็แอดไลน์ @kruwoody ไปสอบถามสั่งซื้อได้เลยนะครับ